ครับ สวัสดีครับ พอดีวันนี้มีโอกาสได้ เอาเจ้าเนี่ยมาใช้นะครับสำหรับ อันนี้คือ OTA Programmer ของ hobbywing นะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือมันเอาไว้สำหรับ ต่อเชื่อมกับ Speed hobbywing นะฮะ โฟกัสไปที่พวก วี ห้า นะฮะ โปรแกรมการ์ดตัวเก่าเนี่ยนะครับ ตัวเก่า มันจะไม่สามารถมันมันใช้ไม่ได้แล้วกับกับตัวนี้ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในการต่อคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีตัวนี้ OTA ที่ทำงานได้ แล้วก็โปรแกรมการ์ดตัวใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปมาดูวิธีการเชื่อมต่อ OTA เข้ากับ Speed hobbywing นะครับ แล้วก็การใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของ hobbywing ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีตัว OTA แล้วก็สาย jumper สายตัวนี้นะฮะ อันนี้ถ้าเราต่อเข้ากับ Speed hobbywing เลยก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ต่อเข้าที่พอร์ตนี่เลยปึ๊บ อ่า เสียบแบตครับ อันนี้โทรศัพท์เราโหลดแอป hobbywing ลงมาไว้นะครับ hobbywing วี ทู นะครับ เราโหลดแอป hobbywing
แล้วก็เรื่องด้วย
วี ทู นะครับ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็นี่นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะ
อ๋อถ้า
อ่า เขาจะหานี่ hobbywing แตะ hobbywing เลยครับ ใส่ password แปด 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 หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค
ในในตัวบัดดี้ก็เอาชุดไฟมาใส่ไอ้ตัว
อ่ะ connect แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี สี
เอาเป็นชุดไฟมันมา
สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ลิงก์เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ พารามิเตอร์ มีพารามิเตอร์คืออะไร อ่ะ เราเข้าไปดูพารามิเตอร์ก็ได้ครับ เขาจะลิงก์กับ กับ speed นะครับ แล้วเขาก็จะมี ค่าพารามิเตอร์ที่เรา setting ไว้ นะครับ หรือเราจะแก้ไข เราจะ setting อะไร มันก็จะอยู่หน้านี้
จะมี
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอกลักษณ์ของเขาแล้วก็ด้วยเรื่องวัสดุอลูอะไรเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะดีกว่า
เนี่ยนะครับ
ถ้าพี่
มันก็เหมือนที่เราเอาการ์ดเสียบนะครับ flight mode เราจะเราจะแก้เป็นอะไรเราก็ เปลี่ยนเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเป็นเฮลิคอปเตอร์ อี แอล เอฟ Governor นะครับ ถ้าจะใช้ Glove ของ อ่า V-bar เราก็เลือกเป็นเฮลิคอปเตอร์ External Glove นะครับ อันนี้ ก็เหมือนที่เรา อ่าขอโทษอ่าเราอัปเดตก่อนแล้วกัน เราเช็คเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ
ตัวเล็กเนี่ยมันจะมี
อันนี้สี่จุดหนึ่ง
ไลท์
นะครับ อันนี้ สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์สอง แล้ว เราอัปเดตเลยนะครับ
ไม่ล้มไม่ตีลังกาไม่อะไรเลย ใช่กล่อง
พอเลย อันนี้เริ่มอัปเดตแล้วครับ ก็รอจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อัปเดตให้สมบูรณ์นะ ต่อครับ อัปเดตเรียบร้อยแล้ว complete แล้วก็กดโอเคเลย แค่นี้จบแล้วครับนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องพารามิเตอร์เรื่องการเซตนะครับ การ set speed parameter อ่ะเราเข้ามาดูอ่ะยังไม่โหลดอีก
ต้องเชื่อมใหม่ครับเวลาเราไอ้นี่เสร็จแล้วกด connect ตรงนั้นได้เลยครับ
อ๋อตัวนี้หลุดครับ โอเค
อ่าฮะ เมื่ออัพเสร็จแล้วมันจะ
อ่าถ้าอัปเดตเขาจะ restart นะครับ
ประมาณหมื่นประมาณหมื่นอะพี่ประมาณหมื่นประเมินหมื่นไม่เกินหมื่นสามอ่ะพี่ก็ได้คูตาบ้า
พารามิเตอร์ครับ เรามาดูพารามิเตอร์ที่เวลาเราจะเซตนะครับ
ว่ามีของ
เราจะ set speed เราจะเซตอะไรบ้าง เท่าที่เอา
จะเป็น
คร่าวๆนะครับ
วิดีโอมาสเตอร์กลัวกลัวพี่จะเอาไปเล่นลำบากอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเป็นฟูตาบ้าก็
ตอนนี้เขากำลัง loading พารามิเตอร์อยู่นะครับ
วิดีโอมาสเตอร์
อ่า
ที่เรา
เอาเริ่มเลย อันแรกคือ flight mode นะครับ อันนี้ผมจะใช้ globe ของอ่า V Control ผมเลือกเป็น
เอส ทู
external globe จะเห็นว่าเลือกเป็น external globe นะครับ LiPo cell ผมตั้งเป็น auto นะครับ โวคาออ่า cut off type เป็น soft cut off อันนี้ บี อี ซี อ่า บี อี ซี ปกติก็ปรับขึ้นกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายุคนี้
ก็เราก็
ผมเอา เจ็ดจุดห้า แล้วกัน โอเค เจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ start up
ถ้าพี่เอา
time เวลาเดิม globe ตรงนี้ผมไม่ set ไม่ set auto restart ไม่ set restart X ไม่ set break type ไม่ set timing อ่ะ ผมลดลงหน่อยแล้วกันนะครับ เอา
พี่
มาตรฐาน timing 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 ผม
ถ้าเป็น
ขอเป็น สิบ แล้วกัน
โฟแล้วก็ของพี่โฟ
โอเคนะครับ
ก็ฮอน
timing startup power ผมลดลงเป็นหนึ่งโอเค หลังจากนั้น save ครับ yes save successful นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ Data log อ่า Data log คือเราสามารถเปิดมาดูได้นะครับ Data Record Airplane อันนี้อันนี้ speed ยังไม่ได้ไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะไม่มีรายละเอียดอะไรมากนัก แต่ตรงนี้ที่น่าสนใจอีกทีหนึ่งอ่ะ Data log real time อันนี้ขณะที่เราเล่นอยู่นะครับ เราจะสามารถรู้ทุกอย่าง เราเสียบ log อ่าเราเสียบ O T A ติดกับ speed ขึ้นไป แล้วก็ไปเล่นเลย เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ของ throttle เห็น อาร์ พี เอ็ม นะครับ เห็น voltage เห็น E C current E C temp อ่า motor temp อันนี้อันนี้จะต้องมีอุปกรณ์พิเศษนะครับ เราจะเห็น real time เลย เพราะฉะนั้นเราจะสามารถรู้อะไรอ่ะ ข้อผิดพลาดการเล่นการสิ่งที่ทำให้มันเกิดปัญหาได้แบบ real time นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ
ผ่านไม่
Setting เรามาดู Setting Setting นี่ไม่มีอะไรครับ Setting นี่เป็นเรื่องของการเซต โอ ที เอ เฉยๆนะฮะ หลักๆก็จะมี
ผมไม่มีนะ
ตรงนี้ที่ที่ได้ใช้นะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ เอาไปลองใช้ดูผมว่า เขา สามารถสร้างประโยชน์ให้เราได้เยอะนะครับ เรียนรู้มันนิดหนึ่งโอเค ขอบคุณครับ